รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ทูไนท์โชว์ นะฮะในค่ำคืนนี้เรามีเรื่องราวที่ผมพูดตรงนี้ก่อนเลยว่า
ครับ
ครับ
อย่าพลาดเด็ดขาด
โอ้โห
ใช่ครับช่วงแรกเลยครับเป็นใครครับ Insight
ช่วงแรกเลยเนี่ยเป็นเด็กซึ่งเด็กหนุ่ม
ครับ
ฮะ
นานๆทีเราสี่คนจะนั่งแล้วคุยกับเด็กหนุ่มๆเด็กหนุ่มจริงๆนะอายุ 19 เท่านั้นเองนะฮะ
ครับ ครับครับ
เก้าจิรายุนานๆทีเราจะมาคุยกับคนนี้ทีแล้วเขาจะมีอะไร
ครับ
insight เลยในชีวิตเขาอย่าพลาดตอนนี้
โอ้ ครับ
ความรัก ความเข้าใจความปรารถนา
ครับ
มันมีอยู่ในตัวเด็กคนนี้หมดเลย
ผมว่าอีกมุมหนึ่งคือเราไม่ค่อยได้รู้จักชีวิตของน้องก้าวนะ
แล้วที่
ไม่มีทาง
ครับ
ครั้งนี้ได้รู้เลยว่าตัวตนจริงๆเขาเป็นคนยังไงและเขาน่ารักจริงๆ
ใช่
ครับตัวตนที่แท้จริงเนี่ยบางทีวันนี้เนี่ยเราจะได้รู้จักมากกว่า10
ใช่
กว่าปีที่รู้จักเพียงแค่ภาพเงาของเขา
ใช่ครับ
นี่เรื่องจริงนะฮะผมพูดกันอย่างเนี้ยที่พูดกันตรงนี้เพราะว่าช่วงนั้นของรายการเนี่ยเราได้เตรียมพร้อมไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
และผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่า ก้าวเป็นคนที่พูดน้อยมากเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเป็นคนเฉยๆแต่เดี๋ยวท่านดูในรายการของเรา
ครับ
จะเป็นอีกก้าวหนึ่งของชีวิตก้าว
ใช่ครับนะฮะ และที่พลาดไม่ได้ Amazing ต่างแดนจากสัปดาห์ที่แล้วฮอกไกโดเราไป
โอ้โห
โอ้โห
ถูกต้องตามฤดูกาล
โอ้โห
รับประทานกันไปหลาย
ผม
โอ้โห
อย่าง
ผมบอกได้เลยว่าหลังจากสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านไปนะครับผมหลายๆคนที่แบบว่ามีข่าวมาว่าพี่ณวัฒน์เอาของรู้ไหมเห็นหรือยังครับเห็นกันหรือยัง
ครับว่า ครับ
รู้จักเต็มกันขนาดไหน
วันนี้นะครับต่อจากสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่ผ่านมาทานข้าวโพดทานผลไม้ที่ขึ้นชื่อวันนี้จะทานของสดๆเป็นๆเลยนะฮะ
โอ้ท็อป
โอ
นี่
ไม่ว่าจะเป็นปลาดิบนะครับไม่ว่าจะเป็นขาปู
้ อ๋อ
นะฮะซุปอย่างหนึ่งที่จะต้องแนะนำเลยเขาเรียกเคอรี่ซุปจะเป็นอย่างไรต้องติดตาม
แล้วที่สำคัญที่สุดพอตบด้วยของหวานชีสเค้กจากเลอเตาใครเคยไปโอตารุมาแล้วใครเคย
โอ้
ครับ
ไปฮอกไกโดมาแล้วต้องรู้จักเลอเตาเราเอามาสดๆที่นี่
โอ้โห
ครับ
และท่านจะได้ชมคืนนี้
ลงเครื่องปุ๊บหมาปั๊บนี่เลย
มาปั๊บทันทีไม่ได้เอาไปดองเน่าอยู่หรอกไม่มีอย่าเข้าใจผิด
มาเลย
อย่าเข้าใจผิดและช่วงสุดท้ายของรายการเราวันนี้
เสียดายครับ
เป็นความสุขเหมือนเรากินเค้กเลยครับโอ้โห
ใช่
นักร้องคนนี้ครับคุณป๊อปปองกูลครับครั้งนี้เป็นการทำงานร่วมกันกับโปรดิวเซอร์ของเขานะครับก็คือคุณบอลวงอพาร์ตเมนต์คุณป้าโอ้โหฝีไม้ลายมือทั้งคู่จัดจ้านเดี๋ยวต้องลองฟังครับ
ครับ ครับ ครับ
ซิงเกิลใหม่ของเขาครับ
สุดยอดอยู่แล้วผู้ชายคนนี้เห็นหน้านึกว่าจะมาปล้น
ครับ
ไม่ได้พูดเล่นใครเห็นหน้าป๊อปปองกูลแล้วสามารถที่ไปนั่นได้ต้องนึกเอ้ยนี่ปล้นแน่นอน
ไม่
พอเริ่มมาร้องเพลงเท่านั้น
แต่ต้องยืนยันยังคงเป็นนักร้องนะครับบางคนบอกว่านึกว่าเป็นนักพูดนักโต้วาทีไปแล้ว
โอ้
ใช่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 
อันน่ะท่านพลาดไม่ได้แน่นอนฮะในค่ำคืนนี้เพราะว่าถ้าเกิดท่านพลาดพรุ่งนี้ท่านจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง เก้าจิรายุนี่คือของสะสม
เป็นรองเท้าฟุตบอลกับรองเท้าบาสเกตบอล อันนี้เป็นกีตาร์โมเดล
เอาไอ้ทำไมเมื่อกี้ดูตัวใหญ่ตอนนี้ตัวเล็ก
ครับ เขาสั่งทำพิเศษสามารถเลือกปักได้เองอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห RVP คือ
โรบินฟานเพอร์ซี่ครับเตเนว
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ย
ตูเตียวเตเตียวเตเตียว
เอาละครับ
เก้า ไปบอกแม่พอ หายไปปีแม่ยอมอ่ะ
โอ้ร้องไห้ครับ
หนึ่ง
ผู้หญิงคนนี้เห็นคุณค่าของลูกมากกว่าทุกสิ่ง
ร้องไห้ ใครๆก็ต้องอยากมีบ้านในฝันน่ะ
พาแม่ไปที่นั่นแล้วก็บอกแม่ว่าเซ็นเพื่อเอาบ้านที่แม่อยากได้ไง
นี่ตลาดปลานิโจครับ
ตลาด นิโจสวรรค์ของคนรักอาหารญี่ปุ่นทุกประเภทข้าวหน้าซาซิมิก้ามปูฮอกไกโดทานุกิโซจินะครับเป็นย่าน
ใช่
shopping street ที่ปิดเอาไว้ให้คนเดินเล่นอันนี้เป็นอาหารเฉพาะถิ่นเลยซุปเคอรี่นาฬิกาไอน้ำคลองโอตารุเป็นคลองที่คลาสสิกนะครับไอศครีมผลิตจากนมที่ฮอกไกโดเลอเตานะครับถ้าใครไปคุณต้องกินคือถ้าไปที่นี่คือข้าวสวยๆนะครับทานกับของสดๆ
เขาอ่ะ
อนุเคราะห์
เรารู้เดี๋ยวเรารู้ตรงนี้เห็นไหมครับนี
โอ้ย โอ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
่
ผมยืนยันว่าอร่อยมาก
ผมไม่รู้จะพูดไงครับ
เอาด้วยไม่เคยทานออกทีวีเลยนะเนี่ย
นี่ไงสมเลยเห็นไหม
แล้วมันจะผ่านไป ด้วยดี แล้วใจของเธอ จะเปลี่ยนไป
Hi YouTube สวัสดีครับ
อย่าลืมติดตามนะครับอย่าลืมติดตามอะไรครับผม
สวัสดี
อย่าลืมติดตาม
ติดตาม Tonight Show นะครับใน
ครับ
BornTvOfficial ครับ Subscribe กันเยอะๆครับแชร์ไปเลยครับแชร์ไปเยอะครับ
Hi YouTube
หลายคนยังไม่รู้จักว่า YouTube แปลว่าอะไร
YouTube Hi
แปลว่าอะไรครับ
YouTube เนี่ยนะ You ก็คือคุณไง
ครับ
ทูบก็คือทูบ
ครับ
อะไรไง
ให้ทุกคนพวกคุณจุดธูป
จุดทูป